คือครั้งครั้งเนี้ยผมคิดว่ามันเข้าใจได้ว่าทำไมเขาแพ้นะครับเพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่ไม่มีกระแสเลย
ค่ะ อืม
สองเป็นการเลือกตั้งที่นะครับมันเป็นการระดมบ้านใหญ่นะครับของทุกสายพรรคการเมืองในรัฐบาลเนี่ยนะครับเข้ามาเข้ามาเพื่อที่จะอะไรฮะมาต่อสู้กับพรรคพรรคประชาชน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็บวกกับนะครับสัดส่วนผู้มาเลือกตั้งก็น้อยลง
ค่ะ
ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเหล่านี้มันก็คือมันมันมีเหตุปัจจัยแห่งการแห่งแห่งแห่งการพ่ายแพ้ก็คือเรื่องการยุบพรรคด้วยนะมีส่วนแล้วก็สองก็ความคาดหวังของประชาชนที่ที่คาดหวังในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เป็นไปตามความคาดหวังนะฮะ
อืม
คือคุณพิธาบอกว่าตัวเองต้องเป็นอะไรนะต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านเชิงรุกอะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตัวเองถ้าดูแล้วหลายๆเรื่องอะไม่ได้รุกอะไรเลยโดยเฉพาะนะครับการติดตามตรวจสอบพฤติกรรมการใช้นะครับการทำลายกระบวนการยุติธรรมของคุณทักษิณ
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่พรรคประชาชนยืนยันมาตลอดว่าจะไม่ยอมให้เกิดนะครับลักษณะสองมาตรฐานแต่กรณีของคุณทักษิณพรรคประชาชนก็กลับนิ่งเฉยใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพวกคุณฮั้วกันนี่หว่า
อืม ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่านะไม่ไม่ไม่เลือกทั้งคู่เลยก็คือมันก็ไปไปไปสอดคล้องกับคะแนนที่โหวตโนของหมอวรงค์ร่วมร่วมหมื่นนะฮะคือส่วนหนึ่งเป็นการรณรงค์ของหมอวรงค์แต่ส่วนหนึ่งคนก็รู้สึกว่าสองพรรคนี้ฮั้วกัน
อืม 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 ค่ะ
มันก็เลยคนเป็นหมื่นเลยนี่มีความหมายมากนะคนโหวตโนเป็นหมื่นเนี่ยฮะ
ค่ะ